ฟินในโลกของสัตว์ ฟินสุนัขจิ้งจอกน้อยนักผจญภัย เริ่มต้นการเดินทางในทุ่งหญ้าที่สดใส เขาเห็นอะไรบางอย่างกำลังหลับปุ๋ยอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ อ๋อ มันคือแมว cat เหมียวขนปุยนี่เอง ไม่ไกลกันนักฟินได้ยินเสียงเห่าอย่างเป็นมิตร เขาหันไปเจอเพื่อนใหม่กำลังกระดิกหางรออยู่ มันคือสุนัข dog แสนดีที่อยากจะเล่นด้วย ฟินเดินต่อไปจนถึงฟาร์มแห่งหนึ่ง ที่นั่นเขาเห็นเจ้าตัวอ้วนสีชมพูกำลังเล่นอยู่ในโคลนอย่างสนุกสนาน มันคือหมู pig นั่นเอง ในทุ่งหญ้าของฟาร์มฟินเจอกับสัตว์ตัวใหญ่ลายขาวดำกำลังเคี้ยวหญ้า อร่อยอร่อยอยู่ มันคือวัว cow ใจดีที่ร้องทักทายว่า มอมอ การผจญภัยพาฟินเข้าสู่ป่าลึก ที่นั่นเขาได้พบกับเจ้าป่าผู้สง่างามนอน อยู่บนโขดหิน มันคือ สิงโต lion ที่มีแผงคอสวยงาม เสียงร้องดังมาจากที่สูง ฟินมองขึ้นไปบนต้นไม้ และเห็นสัตว์จอมซนกำลังโหนเถาวัลย์อยู่ มันคือลิง monkey ที่กำลังจะกินกล้วย ฟินได้ยินเสียงฝีเท้าหนักๆเดินมา เขาจึงแอบหลังพุ่มไม้ และได้เห็นเพื่อนตัวใหญ่ ใช้งวงพ่นน้ำเล่นอย่างร่าเริง มันคือช้าง elephant นั่นเอง ฟินเดินทางมาถึงริมทะเล เขาเห็นอะไรบางอย่างกระโดดขึ้นมาจากผิวน้ำ มันคือปลา fish สีสวยที่กำลังว่ายน้ำเล่นอย่างอิสระ ทันใดนั้นก็มีสัตว์ตัวใหญ่ยักษ์โผล่ขึ้นมาพ่นน้ำกลางทะเล ฟินตกใจ แต่ก็ตื่นเต้นที่ได้เห็น วาฬ whale ตัวมหึมาเป็นครั้งแรก ฟินได้เรียนรู้ชื่อสัตว์ต่างๆ มากมายในวันนี้ เขากลับบ้านนอนหลับฝันดี และฝันถึงเพื่อนสัตว์ตัวใหม่ทุกตัวที่เขาได้พบเจอ